คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ด้วยความที่เราไม่ได้ทานส้มตำมาหลายวันแล้วเนาะ เวลาที่เราเล่นโซเชียลมีเดียเนาะ เราก็จะเห็นวิดีโอกินอาหารไทยแบบเยอะมาก ยิ่งเป็นเมนูส้มตำ ตำกุ้งสด ตำทะเลอะไรพวกนี้ ก็ทำให้เรารู้สึกเปรี้ยวปากอยากจะทานส้มตำขึ้นมา แต่เราไม่มีเครื่องส้มตำเลย มะละกอก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี เราก็เลยคิดว่าอ่ะ เดี๋ยวทานอย่างอื่นไป เดี๋ยวก็หายคิดถึงเองแหละ แต่นี่ก็คือผ่านมา 3 วันแล้วยังไม่หายอยากจะทานส้มตำเลย เราก็บ่นให้สามี บ่นให้แม่ย่าฟังว่าอยากทานส้มตำมาก แม่ย่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปซื้อโคลบี้แถวห้างใกล้ๆบ้าน พอแต่ได้ยินว่าแม่ย่าจะพาไปเราร้องไห้เลยเพื่อนๆ เราไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ จุดที่แบบอยากจะทานส้มตำจนร้องไห้ <laughs> แต่ปรากฏว่าพอเราไปซื้อโคลบี้แถวห้างใกล้บ้านไม่มีที่ไหนขายเลย แม่ย่าก็เลยต้องพาไปซื้อที่เอเชียนมาร์เก็ต แม่ย่าของเราก็คือน่ารักมาก พาเราตระเวนหาซื้อโคลบี้จนได้ และที่วันนี้เราเลือกทำตำหลวงพระบางก็เป็นเพราะว่าแต่เราทำวิดีโอมาตำหลวงพระบางเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาให้เราทำเยอะมาก และเราก็ได้ทำแล้วนะคะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกัน
มาค่ะทุกคน มา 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 ส้มตำกันค่ะ ตำหลวงพระบาง โคลบี้ อุ้ย
Give me some.
โอเค วันนี้เราก็จะกินกับขนมข้าวปุ้นนะคะ ขนมจีนนะคะ ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ You want to try?
I do, yes. Show me how it's done, baby. Show my face.
I want to see you eating the chopstick.
Okay, yes. Some milk at least, so that'll help. I gotta get lemonade powder.
คุณสามีอยากจะลองดูนะคะ You can
I get some lemonade powder.
How is it? Tell me.
It's burning a little bit. <laughs> I need milk.
<laughs> อู้ น้ำลายไหล น้ำลายไหลมาก
I don't know how she does it, but
อร่อยเวอร์ นัวเวอร์ ผักแบบจุกๆเลยค่ะ
I can see how it could be อร่อย, but not for people like me who are not used to the spiciness. One day, maybe.
โอ้โอ้ You okay, Neil?
Yep. The spice is giving the hiccups. Oh no.
อร่อยมาก อร่อยเนียว
อร่อย Lina.
กินผักเยอะ
Yum.
ๆ ส้มตำ โอมี
You. <laughs> Not sometimes too spicy. Cool, Lina.
อร่อย อร่อยมาก
Come on. It's so funny.
Well, that might be what it means now because of that.
Maybe, yeah.
So a lot of those descriptions of what they mean just have to do with popular culture or
Oh, yeah.
not
เสียดายไม่มี
etymology.
Yeah.
ไม่มีแคบหมู
Etymology memes, you should look at that, yeah.
ลืมซื้อมา
Face, Benny.
เราเป็นคนดูนะคะ เราเป็นคนตำ สามีเป็นคนล้าง Honey.
Yeah.
Neil.
That's
Thank you.
Welcome, honey. Welcome, bum.
Love you.
Love you too.
นี่จะเป็นแนวแก้เผ็ดนะคะ กินจ้วงไปอย่างนี้เลยค่ะ สตรอเบอรี่วิปครีมเข้ากันมากๆ เผ็ด คำสุดท้ายอะ